ครับสวัสดีครับผมนี่ครับคือ หมูสับผัดน้ำพริกนะครับเป็นเมนูเด็ดวันนี้นะครับจะแนะนำเพื่อนๆนะครับได้มาทำทานกันนะครับในครอบครัวนะครับหรือว่าจะทำค้าขายก็ได้นะครับค้าขายดีนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับวัตถุดิบนะครับผม นี่ครับผมเรียกว่าเป็นเมนู หมูสับผัดน้ำพริกนะครับดีต่อใจอาหารสุขภาพนะครับ4รสจัดจ้านนะครับผมสูตรอร่อยทำขายได้นะครับผมเรื่องอาหารการกินนะครับไว้ใจเรานะครับต้อม ชาแนล53นะครับผม ครับมาดูวัตถุดิบกันนะครับมีผักมีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมี ข้าวโพดอ่อนนะครับผมมะเขือเปราะนะครับ ผักกาดขาวนะครับผมแตงกวานะครับผักบางอย่างผมก็จะมีอยู่ในตู้เย็นแล้วนะครับซื้อเพิ่มเติมมาก็จะเป็น หน่อไม้ต้มนะครับนะครับแล้วก็มีไข่เป็ดนะครับผม นี่ครับผม นะครับกะหล่ำปีนะครับเป็นผักที่อยู่ในตู้เย็นนะครับผม ครับแล้วก็เป็นหมูเนื้อแดงนะครับล้างด้วยเกลือให้สะอาดนะครับผม 3-4 น้ำนะครับนะครับ นี่ครับผักสดๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีมะขามเปียกนะครับแช่ด้วยน้ำอุ่นไว้นะครับผมให้คลายตัวนะครับแล้วก็มีหอมแดงนะครับ กระเทียมนะครับผมเกลือนะครับผมแล้วก็ผงปรุงรสน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพริกป่นนะครับพริกป่นผมก็คั่วไว้เองนะครับแล้วก็มีน้ำปลาทิพรสนะครับเป็นส่วน ของเครื่องปรุงนะครับผม อันนี้ครับถ่ายเพื่อนได้เห็นนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับชอบผักอะไรก็ เอามาใส่นะครับเอามาทานได้เลยนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นเมนูสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะครับอันนี้ก็ตั้งน้ำมาเดือดนะครับต้มไข่เป็ดไว้นะครับไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้นะครับผม นะครับพอสุกแล้วก็เอาขึ้นนะครับ แล้วก็ต้มผักนะครับต้มผักทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ หน่อไม้นะครับก็เอามาต้มใหม่นะครับผม นะครับเพื่อล้างสิ่งสกปรกไปนะครับจากหน่อไม้ที่ซื้อมาจากตลาดนะครับผมอันนี้ก็เป็นผักต้มนะครับนะครับต้มให้นุ่มนะครับ ครับทานได้ง่ายเลยนะครับผมก็จะมีทั้งผักสดและก็ผักต้มนะครับผมครับเมื่อบางอย่างนะครับนิ่มแล้วก็เอาตักขึ้นนะครับเอาไปแช่น้ำเย็นไว้นะครับผม ครับช้อนขึ้นนะครับ คีบขึ้นนะครับแล้วก็ปล่อยแช่ในน้ำเย็นไว้นะครับนะครับผมจะสีจะได้สวยนะครับผม นี่คือผักกาดขาวนะครับแช่ในน้ำเย็นไว้ครับผักทุกอย่างนะครับที่ต้มเสร็จเอามาแช่ในน้ำเย็นไว้นะครับจากนั้นก็ลงมือสับหมูให้ละเอียดเลยนะครับผม ครับดูไปเรื่อยๆนะครับผมครับมีดคมๆเลยครับผม <laughs> ครับสับหมูนะครับเมนูเด็ดวันนี้นะครับผม ครับเพลิดเพลินนะครับกับการสับหมูนะครับได้ที่แล้วนะครับใส่ถ้วยไว้นะครับ นะครับส่วนมะขามเปียกก็คั้นเอาไว้นะครับนะครับ นะครับอันนี้เป็นน้ำคั้นของ มะขามเปียกนะครับนะครับ ส่วนหอมหัวแดงนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับก็หั่นซอยไว้อย่างนี้นะครับหรือว่าใครจะเอาไปตำก็ได้นะครับผมตำพอหยาบได้นะครับผม เอาละครับมาลงมือทำกันได้เลยนะครับตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันพอแค่ติดกระทะนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่แค่ติดกระทะนะครับแล้วก็นำหอมกับกระเทียมนะครับลงไปคั่วนะครับให้หอมนะครับผม ครับหรือว่าลงไปผัดก็ได้นะครับให้หอมนะครับ นี่ครับก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ครับเมนูนี้นะครับลักษณะก็จะคล้ายๆกับน้ำพริกอ่องนะครับผมแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ใส่มะเขือเทศเท่านั้นเองนะครับผม นี่ครับเมื่อ หอมกระเทียมหอมแล้วนะครับผมเราก็ใส่หมูสับลงไปผัดเลยนะครับ นี่ครับสังเกตว่าหมูสับนี่ล้างอย่างสะอาดนะครับแล้วก็สับอย่างละเอียดเลยนะครับผม นะครับฝีมือครับฝีมือครับ <laughs> ครับดูต้อมก็เพลิดเพลินไปนะครับการ ทำอาหารนะครับต้อม ชาแนล53นะครับผม ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมถ้ามีเมนูอะไรเด็ดๆนะครับอยากทานอะไรผมก็จะทำให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับเมื่อหมูเริ่ม ใกล้สุกได้ที่นะครับใกล้จะสุกนะครับเราก็ใส่มะขามเปียกลงไปนะครับ กะปริมาณเอานะครับใส่พอน้อยก่อนนะครับครับแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะครับผม พริกไทยหน่อยนะครับผงปรุงรสนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายหน่อยนะครับผม ครับใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะครับช่วงนี้เรายังไม่ใส่เต็มที่นะครับสำหรับเครื่องปรุงนะครับครับจากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไปนะครับ ครับสำหรับเมนูนี้นะครับจะออกเผ็ดเปรี้ยวหวานแล้วก็มีความเค็มนิดๆนะครับผมอันนี้ก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปหน่อยนะครับ นะครับเพิ่มความหอมนะครับ ความหอมความนุ่มของผักนะขอโทษนะครับความหอมความนุ่มของพริกนะครับผมด้วยน้ำพริกเผานะครับผม อันนี้ครับช่วงนี้ก็จะหอมมากๆเลยนะครับผม ครับ ครับชวนเพื่อนๆนะครับลองทำทานดูนะครับผมภายในบ้านนะครับผมหรือว่าจะเป็นเมนูทำขายก็ได้นะครับผมรับรองลูกค้าติดใจเลยนะครับผม มันก็จะคล้ายๆน้ำพริกอ่องนะครับแต่ว่าอันนี้จะมี4รสชาติเลยนะครับผม ครับมีความเผ็ดมีความเปรี้ยวนะครับมีความหวานนะครับแล้วก็เค็มนิดๆนะครับผม นี่ครับเมื่อชิมรสชาติแล้วนะครับความเผ็ดยังไม่พอนะครับ ครับก็เติม พริกป่นลงไปนะครับ มะขามเปียกนะครับน้ำปลาครับเติมไปอีกหน่อยนะครับ ชิมรสชาติแล้วยังไม่เข้าที่นะครับผม ผัดจากนั้นก็ผัดนะครับผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับผม ครับช่วงนี้หมูก็สุกแล้วนะครับ ครับหมูก็ได้เขาเรียกว่าซับ เครื่องปรุงไปเต็มที่แล้วนะครับผมซึมซับเครื่องปรุงเข้าไปนะครับ ครับนี่ว่ามีรสฉ่ำเลยนะครับผม ครับนี่ครับนี่ครับได้ที่แล้วนะครับหอมมากๆเลยครับชวนเพื่อนๆลองทำทานดูนะครับรับรองนะครับจะติดใจนะครับผม ไม่ว่าจะทานกับ ผักสดนะครับหรือว่า ผักลวกนะครับ ครับแล้วก็เคียงข้างด้วยไข่ต้มนะครับรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับผม แต่ก็น่าเสียดายหน่อยนะครับวันนี้ผมต้มไข่นะครับ ทิ้งไว้นานไปนิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้เป็นยางมะตูมนะครับผมนี้ครับได้ที่แล้วนะครับตักใส่ชามเลยนะครับผม โอ้ยน่าทานมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับกลิ่นหอมหอมนะครับผม นี่ครับถ่ายให้ดูเลยครับ ใส่ชามแล้วนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยผักชีหน่อยนะครับผม นี่ครับจะเห็นผักต้มนะครับถั่วฝักยาวผักกาดขาวแล้วก็ มะเขือเปราะนะครับแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะครับคือผักต้มที่น่าทานมากเลยนะครับแล้วก็มีไข่ต้มนะครับผมแล้วก็มีส่วนของผักดิบนะครับ ก็จะมีแตงกวานะครับมะเขือเปราะนะครับผม แล้วก็กะหล่ำปีนะครับ เรียกว่า แก้ม กับน้ำพริกถ้วยนี้แล้วอร่อยเลยนะครับผมเรียกว่าหมูสับ ผัดน้ำพริกนะครับผมเป็นเมนูเด็ดของวันนี้นะครับผม ครับเสียดายนะครับต้มไข่นานไปหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าทานได้อร่อยเลยนะครับสำหรับไข่เป็ดนะครับมีความมันนะครับผม นี่ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับสวัสดีครับ